อัปเดตล่าสุดของ Pet Simulator X ตามนี้เลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปไปดูเลย โซนล่าสุด ว้าว สี่โซนนะครับ โซนล่าสุดเนี่ย ตื่นเต้นจัดๆผมบอกเลย ตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นโลกใหม่นะครับ มันไปได้เลยใช่ไหม ต้องทำ quest ก่อนเหรอ อาตีสิบกล่องใช่ไหม โอเค มา มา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  อาใช้ boost เลย triple damage หนึ่งใบน่าจะพอนะ เออ อ่า สองกล่องละ สองกล่องละ อันนี้กล่องสุดท้ายหรือเปล่า <laughs> นับอยู่แท้ๆนะครับเมื่อกี้ แต่ลืมเฉย ห้าสิบ loot bag อ๋อกี่ quest นี่พ่อหนุ่ม <laughs> จะได้ไปวันไหนนี่ ฮะ จะได้ไปวันไหนนี่ โอ้ ได้มาหนึ่งถุง ตีไวเกินก็ไม่ได้นะครับ <laughs> สัตว์เลี้ยงตีไวเกินก็ไม่ได้นะครับ อ่ะ ใส่ไปสัก อ่ะสี่ตัว แล้วก็ ใส่ตัวหนึ่ง trillion นะครับ อันนี้ เอ่อ ได้มาสี่ถุง ได้มาสอง อ่าฮะ โคตรน้อยเลย อ่ะ ถ้างั้น ห้า trillion เนี่ย ถอดหมดเลยนะครับ ถอดหมดเลย ใส่หนึ่ง trillion ไปหมดเลย น่าจะ work นะครับ รอนานหน่อยแต่หลุด back ได้เยอะนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ โอเค โอเคนะครับ ได้เยอะเลย อ่ะทีนี้ก็ ทำ quest ยาวๆได้เท่าไหร่ละตอนนี้ ขาดอีก หนึ่ง loot bag โอเค อีกแค่หนึ่งอ่ะ ใช้ตัวห้า trillion ทั้งหมดเลย เร็ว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  โอเค ขาดหนึ่งเข้ามาหนึ่งนะครับเลยจะเชื่อ ผมว่ามี quest สามว่ะ ยังไงก็มี quest สามนะครับ ถ้ามาขนาดนี้ละ นั่นไง convert โอ้โห ทำ Dark Matter สามตัว แล้วผมมีตัวไหมนี่ โอ้โห มีหนึ่งตัว โอ้เลยจะเชื่อเลยว่ะ เลยจะเชื่อเลยว่ะ อ๋อ คือจะโปรโมทใช่ไหม ว่าเปลี่ยนโมเดลที่ทำตัว Dark เลยต้องทำ quest นะครับ เลยจะเชื่อ เมื่อกี้มันเขียนว่า convert ด้วยใช่ไหม อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ว่ามันใช่อย่างที่ผมคิดอ่ะ อ๋อฮอ อย่างน้อยนะครับ จะต้องรออีก สามสิบ นาที ถึงจะไปได้นะครับ quest ที่สามเนี่ย เป็นการไปโลกใหม่ที่แบบ มีขั้นมีตอนเหลือเกิน เออ เอาตู้ ตู้นี้แล้วกันนะครับ ตู้ golden เลย มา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  อ้าว หมดแล้ว พอหรือยังนี่ Dark Matter หนึ่งตัวเนี่ย มันใช้หกตัวใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ้าว สองตัว อ้าว สามตัวพอดีเลย ไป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  ตัว Dark ตัว Dark เออ นะครับ รอ สามสิบ นาที
Two thousand years later.
สามสิบ นาทีนะครับ เป็น สามสิบ นาทีที่ไม่ใช่ สามสิบ นาทีนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเชื่อเลย หลังจากเมื่อคืนที่เอาสัตว์เลี้ยงมาทำเป็นตัว Dark นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเซิร์ฟมันก็หลุดนะครับ หลุดยาวเลย quest สุดท้ายนะครับ ส่ง quest อ่ะฮะ เออ ไปสักทีนะครับ <laughs> โลกใหม่ The World ออกเสียงถูกใช่ไหมเมื่อกี้ The World The Wall The Void เออ สักอย่างนะครับ สักอย่างหนึ่ง เฮ้ยทำไมปืนใหญ่มัน Fantasy World Spa World Tech World อ๋อ นี่ไง ทางนี้ คือภาพมันเป็นสีขาวอย่างนี้ปกติใช่ไหม ไม่ใช่ว่าผมแบบ ตาลายใช่ไหม ธนาคารแบบใหม่ โอเค แสบตาจัดๆเลย ทำไมมันแสบตาอย่างนี้อะ นี่ไง Axolot Ocean โอเค อ่ะฮะ เข้ามาถึงมัน มีตู้สุ่มเลยนะครับ สี่ตู้ เฮ้ย ในที่สุด Axolot Shiny แต่ยังสุ่มไม่ได้นะครับ มันมีแค่แบบตู้ธรรมดา เออ เป็นหน่วยเงินอะไร หน่วยเงิน หน่วยเงินใหม่นะครับ เป็นหน่วยเงิน Rainbow Coin ฟาร์มยากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่ะใช้ boost ใช้ boost โซนถัดไป เก้าหมื่นห้าพัน Rainbow Coin นะครับ อ่ะ ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน โอเค ผมจะ เอ่อ ไปโซนต่อไปเลยนะครับ ผมจะไม่สุ่มตู้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ อ่ะ ไป โซนถัดไป ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน อ่ะฮะ เออ มันต้องมีแบบตู้ใหญ่ๆอย่างนี้ดิ นี่ เออ มันถึงจะฟาร์มง่ายนะครับ ทีเดียวแบบ เก้าหมื่น เลย คือมาฟาร์มโซนนี้โคตรไวเลยนะครับ อ่ะ ไปได้ละ โซนนี้ไม่มีตู้สุ่มใช่ไหม ไม่มีอะไร เป็นแค่ทางผ่านธรรมดานะครับ อ่ะ ไป อ๋อ นี่ก็ไม่มีอะไรนี่ มีแค่ตู้สุ่ม เอ้ย มีแค่ที่ฟาร์มนะครับ อ๋อ โอเค อ่ะ ไปถ้างั้น ไปดูตู้สุ่ม ตู้สุ่ม ตู้ธรรมดา แล้วก็ตู้ golden นะครับ ธรรมดาเนี่ย สามหมื่นห้า golden เนี่ย สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน หน้าตาสัตว์เลี้ยง คล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เป็นเจ้า Axolotl หมดเลยนะครับ เฮ้ย นี่ไง อ๋อ โอเค ปลดล็อกแล้วนะครับ เมื่อกี้ อ๋อ มันก็ตู้สุ่มธรรมดานะครับ แต่คือชื่อตู้สุ่มเนี่ย เป็นชื่อ shiny เฉยๆนะครับ อ๋อ ผมนึกว่ามันจะเป็นแบบ เออ สุ่มแล้วมาเป็นระดับใหม่มาเลยนะครับ <laughs> สัตว์เลี้ยงในตู้หน้าตามันจะประมาณนี้นะครับ เป็นจำพวกปลาหมดเลยนะครับ อ่ะ ได้พอดีเลย หนึ่งตัว อือฮึ ได้ basic กี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ billion หนึ่งร้อยล้านนะครับ หนึ่งร้อยล้าน rainbow coin อ่ะ ไป เบาๆก่อนนะครับ สัก หนึ่งร้อยล้านก่อนละกัน ผมจะสุ่มตู้นี้เลยนะครับ ตู้ Shiny Axolotl เนี่ย แล้วก็สุ่มอัน golden เลย เออ หนึ่งร้อยล้านนะครับ น่าจะแบบไม่กี่วิหมดนะครับ ไป เอ้ย เดี๋ยวดิ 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 อ๋อสามล้าน สี่ล้านเมื่อกี้หายวับเลย บูทยังไม่ได้เปิดเลยพ่อหนุ่ม super lucky ไปหนึ่ง ultra ไปหนึ่ง อ่ะ น่าจะพอเนาะ น่าจะพอ เออ ตัว rare เออ ตัว rare อ๋อฮออ๋อฮอ basic เพียบเลย อ๋อฮอ เอาเดี๋ยวก่อน สามบัวนี่คือตัว rare สองเปอร์เซ็นต์เหรอ แป๊บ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  มันใช่ใช่ไหม เอานึกว่า epic ไม่ใช่ epic เหรอ เอาตัว rare epic ศูนย์จุดหนึ่งห้าเหรอ epic เนี่ย หรือว่า legendary เอาเปอร์เซ็นต์มันแปลกๆจัง อ่ะสุ่มต่อสุ่มต่อ เนี่ย ตัว rare สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ย เฮ้ยมาบ่อยนะมาบ่อยนะ โอ้โหหายวับเลย ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มาหน่อยเหรอ อยากจะรู้นะครับว่ามันเป็น Legendary หรือว่า Epic นี่ไง Epic จริงๆด้วย แล้วถ้างั้น อะไรเอ่ยสองตัว มันจะเป็น Legendary หรือว่า Mythic ไอตัวแรกเนี่ยอะไรเอ่ยตัวแรกเนี่ย น่าจะ Legendary ไหม มันไม่น่าจะใช่ Mythic ทั้งสองตัวนะครับ ทางเดียวที่จะรู้เราต้องสุ่มให้ได้นะครับ หนึ่งร้อยล้านเนี่ยเหลือเหลือเหลือสิบล้าน เหลือสิบล้านแล้ว หกล้านแล้ว และก็ หมดแล้ว หนึ่งร้อยล้านนะครับเปิดไปเบาๆนี่คือหนึ่งร้อยล้านนะครับที่ได้มา Epic ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มาหนึ่งตัว Hydra Axolotl นะครับ นะครับท่านผู้ชม โอ้โห เอาได้อีกครั้งนี่เออ เอาขาดอีกหนึ่งแสนอ่ะเร็ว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  เอาขาดอีกสี่หมื่น เออ โอเค epic มาหนึ่งเอาว่ะ <laughs> เอาว่ะ อันตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับตัวนี้เพิ่งไปซื้อมานะครับซื้อมาจากร้านค้าธรรมดาเลย ตัวละหกสิบแปดล้านนะครับ โดนไปสองตัวคือตัวเบาเลยนะครับ โดนไปสองตัวนี่คือตัวเบาเลยนะครับอ๋อ ก็นะครับสิ่งที่ได้มาประมาณนี้นะครับให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่คือความเกลือนะครับความเกลือล้วนๆเลย ขนาดยืนอยู่บนบกนะครับ ยังเกลือเลย แล้วอันนี้ มันอยู่ในทะเลนะครับอยู่ในโอเชียน แหล่งมันเลยนะครับแหล่งความเกลือเลยนะครับ และทั้งหมดนี้คืออัปเดตใหม่ของ Pet Simulator X นะครับอัปเดตโลกใต้ทะเล เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะฟาร์มสัก หนึ่งพัน ล้านไหมหรือสัก สองพัน ล้านนะครับมาสุ่มเจ้าตู้นั้นนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบาย